อันนี้เริ่มอ่านได้เลยค่ะลูก
ชูใจ
สระอะไร
เกา
ไหนมาดูสิ เกาอะไรคะ
คอ สีเทาเบาเบา สีเทาชูคอ พอใจ มานะ
เฮ้ย
มานี
<laughs> อะไรคะ มานี่อ่านว่าอะไรคะ
มานี
มานี่อะไรลูก สระอัวอะไรลองพูดสิหออะไรคะ
หัว
หัวอะไรคะ A R แล้วมีสระอะด้วยต้องออกเสียง
เป่า
รออะไรคะ สระ
เรา
ไม่ใช่เราค่ะถ้าเราไม่มีสระอะค่ะอันนี้เรียกว่าสระอะไรนี่เหมือนอันนี้เลย เหมือนอันนี้เลย เหมือนนี่เลยออะไรคะเนี่ยอันเนี้ย ออ
เอา
ถ้าเอาจะไม่มีสระอะ แต่ถ้ามีสระจะออกเป็นจะเป็นสระอใช่เป็นออออ่ะ
อ อ ลออลอ
รออเราะ หัวอะไรคะ
เลาะ
หัวอะไรคะ
หัวเราะ
โอเคค่ะ หัวเราะแล้วก็
มา
อะไร ตออะไรคะเนี่ย ยาวๆตัวยาวๆคือตัวอะไรคะ
โต
ตอโตอะไรคะโตอะไรคะ
มา หา มา นี มา นี
มานี่เลยคะ
เกา หัว โต โต ชู คอ
คออะไรคะ
ดี
ดีเลยคะ
ดีใจ ชูใจ
ชูใจอะไรคะ เหมือนกันเลยชูใจอะไรคะ ชูใจอะไรคะ
หัว
หัวอะไรคะ ชูใจหัวอะไรคะ เหมือนกันเลยค่ะสระอ ลองพูดสิคะ
เลาะ
ชูใจหัวเราะ อ่ะ เลาะอะไรคะเนี่ย เลาะอะไรคะ
มา มาน
มานีอะไรเอ่ย
ี พอ